ก่อนเลิกเนาะถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่วิชาการแจ้งมานะครับ ก็คือปัญหาหลังจากเราผ่านการสอบ RT มานะครับ ก็ ปัญหาที่วิชาการแจ้งมาของป.1 เรียนเรายังอยู่ในระดับที่ปานกลาง ซึ่งผอก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าก็อยากให้มันขยับนะครับ แล้วก็อยากหาแนวทางร่วมกันในการแก้ปัญหาเลยมอบโจทย์ไปกับวิชาการแล้วนะครับ วิชาการก็ไปคุยกันมาบ้างแล้ว และได้อยากให้ได้แจ้งที่ประชุมทราบ เพราะว่าเราก็ผอก็ชวน ผู้เชี่ยวชาญกับศึกษานิเทศประจำกลุ่มเราก็น่ารักชวนมาเมื่อไหร่ก็มาเข้าประชุมกับเราตลอดนะครับ ก็อยากให้วิชาการ มอบหมายคุณครูพูดเกี่ยวกับตัวโครงการนิเทศที่วิชาการรายงานผอมาแล้วว่าเราจะจัดตั้งโครงการนิเทศนะครับ คุณครูเกี่ยวกับ นิเทศเชิงรุกนะครับ CMPLC นะครับ ก็คือเราจะทำกันทั้งโรงเรียน คุณครูทุกคนต้องรับทราบนะครับ และเดี๋ยวขอให้รองเนาะวิชาการมอบหมายให้หน่อยว่าวิชาการจะให้ใครพูดเกี่ยวกับตัวโครงการนิเทศ รองฝ่าย บุคลากรนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องทำงานร่วมกันเดี๋ยวผมเรียนเชิญรองนะครับ รองไบร์ทพูดเลยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับตัวโครงการนิเทศครับ เชิญครับ
ค่ะก็กำหนดการนิเทศนะคะเราจะมีกำหนดการนิเทศในภาคเรียนที่ 2 นี้ของจากการจัดการเรียนการสอนด้วยการนำเทคนิคการสอนโดยใช้บันได 6 ขั้นนะคะมาใช้ในชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะก็จะมีการ จะส่งแผนการนิเทศ ให้ทุกท่านได้ตรวจเช็คนะคะแล้วก็ดำเนินการนิเทศตามกำหนดต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะครับ อันนี้คือตัวโครงการนะครับ ก็จะอยู่ในไลน์กรุ๊ปของพวกเราแล้วเนาะนะครับ คุณครูลองเปิดดูนะครับ ที่ท่านรองเขาบอกไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวโครงการเสริมขึ้นมาใช่ไหมฝ่ายวิชาการ เพราะว่าเราไม่ได้มีในตัวโครงการหลักของเรานะครับ เป็นกิจกรรมเสริมที่เราเพิ่งเจอปัญหาแล้วก็เสนอขึ้นมา เดี๋ยวให้คุณครูลองเสนอตัวแบบสอบถามให้หน่อยคุณครูไมค์นะครับ ว่าที่เราทำแบบสอบถามเราเจอปัญหาอะไรลองเล่าให้เพื่อนครูกลุ่มสาระอื่นฟัง ปัญหา RT ก็แน่นอนอยู่แล้ว RT มันก็หนีไม่พ้นเรื่องการอ่านถูกไหมครับ การอ่านของเด็กเราการเขียนการแต่งเรื่องนะครับ เดี๋ยวให้ครูไมค์ลองเล่าเรื่องปัญหาให้ฟังหน่อยครับเรียนเชิญครับ
ค่ะจากการที่ไปสำรวจมานะคะก็เจอปัญหาอันดับแรกเลยคือเรื่องการอ่านในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยอะค่ะจะพบว่านักเรียนอะอ่านไม่ได้แล้วก็มีสาระการเรียนรู้เรื่องวรรณกรรมวรรณคดีอะค่ะอันในตรงนี้เด็กก็ยังอ่านไม่ได้มาในส่วนของคณิตศาสตร์นะคะก็เด็กก็ยังอ่านไม่ได้ในส่วนตัวของโจทย์ปัญหาค่ะที่จะให้นักเรียนทำในเมื่อนักเรียนอะอ่านโจทย์ปัญหาไม่ได้นักเรียนเลยไม่สามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่จะต้องไปแก้ปัญหาค่ะ
ก็เห็นด้วยนะครับท่านผอที่ท่านคุณครูได้พูดมาก็น่าจะพัฒนาการอ่านเพราะเป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่งนะครับ ถ้า อ่านไม่ได้ก็ทำคณิตศาสตร์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ท่านสน คิดเห็นยังไงบ้างครับกับปัญหาของเรียนเรานะครับ ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับ ท่านสนเนาะก็ปรึกษากันอยู่ตลอดว่าป.1 ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ท้าทาย ตอนนี้วิชาการแล้วก็คุณครูกลุ่มสาระภาษาไทยก็ค่อนข้างซีเรียสเพราะว่าถ้าเราจะจับประเด็นนี้มาทำนั่นหมายถึงว่าเราต้องร่วมมือกันค่อนข้างเยอะเพราะเด็กเราค่อนข้างเล็ก แม้กระทั่งสนก็เป็นห่วง เพราะว่าหลายๆหลายๆต่อหลายคนที่ผอคุยด้วยนะครับเขาก็อยากให้จับตั้งแต่ป.3 แต่ เราอยากปรับของเราเพราะป.3 คะแนน NT เรา ก็ไม่ได้มีปัญหาในปีก่อน ปีนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะวิชาการ ดังนั้นทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ที่จะทำ PLC นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอ่าน ขอเสียงโหวตหน่อยครับ ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องการอ่านครับ ถ้าทุกคนเห็นด้วยท่านสนก็เห็นด้วย ผมก็มอบหมายให้วิชาการนะครับดำเนินการกับคุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยนะครับ คุณครู หา model teacher นะครับ และพูดคุยถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมโครงการเรานะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อโรงเรียนของเรานะครับ ขอบคุณคุณครูทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณครูนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ วันที่ 2 มีนาคมนะครับ ก็เป็นการ ประชุมนะครับนัดพิเศษที่ฝ่ายวิชาการแจ้งมานะครับ ก็ ยินดีต้อนรับคุณครูนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ขอเปิดประชุมเลยแล้วกันนะครับ ว่าวาระที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือสภาพปัญหาของ นักเรียนเรานะครับ หลังจากผ่านการสอบ RT ใช่ไหมครับก่อนอื่นขอแนะนำผู้เชี่ยวชาญนะครับ กับผู้ทรงของเราวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับก็สุรศิลป์แก้วพานนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับ
ค่ะก็ชื่อศศิวิมลเอี่ยมประชานะคะเป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจากสพปปป1ค่ะ
นะครับก็ วาระของวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้วิชาการนะครับ ได้แจ้งให้คุณครูทราบนะครับ เพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกันนะครับ
ครับผม ก่อนอื่นนะครับต้องขอรายงานถึงผลสัมฤทธิ์นะครับทางการทดสอบความสามารถทางการอ่านนะครับหรือว่าการสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับก็ ผลที่ออกมานะครับซึ่ง ผลการทดสอบเนี่ยยังเป็นอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้สูงมากอยู่ในระดับนั้นนะครับผมในส่วนของงานวิชาการนะครับ ก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและความสำคัญนะครับ ว่าในเรื่องของการสอบ RT นะครับ หรือว่าความสามารถในการอ่านเนี่ยควรเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไขนะครับ ก็ในส่วนของการดำเนินงานในช่วงแรกนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้มอบหมายนะครับ ให้ทางคณะครูนะครับ ได้ไปสำรวจนะครับ แล้วก็วิเคราะห์สภาพปัญหานะครับ ว่า ชั้นเรียนนะครับที่ต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเนี่ยคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ในส่วนของการอ่านนะครับในเรื่องของคำควบกล้ำครับ
จากผลนะครับที่คุณฝ่ายวิชาการแจ้งมานะครับ เดี๋ยวขอให้ หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยนะครับ รายงานตัวชี้วัดที่เรามีปัญหาเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ทรงที่เข้ามาร่วมได้รับฟังครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จากปัญหาที่เราได้สำรวจมานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านค่ะ จะตรงกับสาระที่ 1 เลยนะคะ ในมาตรฐานที่ 1.1 ค่ะ การใช้กระบวนการอ่านเพื่อสร้างความรู้นะคะ และความคิดเพื่อนำไปใช้ตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่านค่ะ ในชั้นป.1 นะคะ เรื่องของคำควบกล้ำนะคะ จะอยู่ในตัวชี้วัดที่ 1 ค่ะ เรื่องของการอ่านเสียงคำ คำควบกล้ำ ข้อความสั้นๆค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ เพราะว่านักเรียนชั้นป.1 เนี่ยค่ะจำเป็นที่จะต้องนำวิชาภาษาไทยเนี่ยค่ะไปใช้ต่อเนื่องแล้วก็วิชาอื่นด้วยค่ะ จะส่งผลต่อวิชาอื่นต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะครับหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยนะครับ แล้วแนวทางนะครับที่วิชาการแจ้งมานะครับ เราก็จะใช้กระบวนการ PLC นะครับ ซึ่งผมก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมา2ท่าน ตอนนี้ท่านก็คงได้ฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอดูคุณครูภาษาไทยช่วยเปิดพวกตัวชี้วัดที่มีปัญหาเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญได้มองได้ไหมครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง แล้วก็เราจะได้เอาแผนที่เราคุยกันไว้แล้วนะครับ มาให้ท่านดูว่าแผนการจัดการนิเทศของเรานะครับแบบ CMPLC เนี่ย มีผลเป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณครู model teacher ของเรานะครับนำเสนอเลยแล้วกันนะครับ คุณครูท่านอื่นมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับ ยกมือแล้วก็แจ้งได้เลย จะได้ให้ผู้เชี่ยวชาญดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ก็จากปัญหานะคะเรื่องการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะหลังจากที่เราได้ทดสอบการอ่านของนักเรียนไปแล้วนะคะ ผลการทดสอบเนี่ยก็ระบุชัดเจนนะคะว่านักเรียนเนี่ยขาดทักษะการอ่านคำควบกล้ำนะคะเราก็เลยมาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะด้วยการ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ อันนี้คือแผนของเรานะคะ สาระที่1นะคะเรื่องการอ่านนะคะก็จะอยู่ในมาตรฐานที่ท 1.1 นะคะใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิดเพื่อนำไปใช้ในการแก้ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตและมีทักษะนิสัยรักการอ่านนะคะก็จะตรงกับตัวชี้วัดป 1/1 นะคะบอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านนะคะเป็นตัวชี้วัดปลายทางนะคะ สาระสำคัญนะคะหรือ concept นะคะก็คือจะระบุเกี่ยวกับอักษรคำควบกล้ำหรือคำควบกล้ำนะคะว่ามีความสำคัญในการเพิ่มเสียงและความหมายของคำที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะมีความหลากหลายได้แก่คำหรือกลุ่มคำที่มีพยางค์ต้น2ตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันออกเสียงพร้อมกันทั้ง2ตัวหรือที่เราเรียกว่ากล้ำกันนะคะและออกเสียงรวมเสียงสระและวรรณยุกต์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ใช้คำควบกล้ำได้อย่างถูกต้องเทคนิคการสอนนะคะที่เราใช้ก็คือใช้การสอนแบบขั้นบันได6ขั้นนะคะจึงเป็นแนวทางที่เราใช้ในการแก้ปัญหาการออกอ่านออกเขียนได้นะคะ
มีคุณครูท่านไหนอ่าน สาระสำคัญแล้วอยากเสนอแนะไหมครับ คุณครู model teacher จะได้ไปต่อ หรือท่านศึกษานิเทศมีอะไรอยากให้ปรับแก้ไหมครับ เพราะว่าทางเรียนก็อยากได้แผนที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ที่ผ่านกระบวนการ PLC ของเราแล้ว ทั้งร่วมถึงผู้เชี่ยวชาญมานั่งดูไปด้วยกันนะครับ ถ้า เห็นว่ามันยาวไปหรืออันไหนไม่ต้องใส่ก็เสนอกับคุณครู model teacher เราเลยนะครับ จะได้ปรับไปพร้อมๆกันครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะว่าสาระสำคัญนะคะอันนี้อยู่ในป.1 ที่เด็กจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะอยู่ใน ตัวชี้วัดนะคะทั้งหมดเลย
ความคิดรวบยอดทั้งหมดใช่ไหมคะที่จะให้เด็กได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ1คือนักเรียนสามารถบอกความหมายและลักษณะของคำควบกล้ำได้อย่างถูกต้อง2นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำควบกล้ำได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง3นักเรียนมีความตั้งใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำ
ค่ะจะขอสอบถามนะคะในเรื่องของ การใช้คำที่บอก ในเรื่องของ ตัวชี้วัดจุดประสงค์นะคะ1 2 3นะคะบอกความหมายและลักษณะของคำควบกล้ำเนี่ยค่ะ ใช้เป็นบอกความหมาย อย่างเดียวได้ไหมคะ อืม
คุณครูหมายถึงว่าให้เราแยกวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะจุดประสงค์ใช่ไหมคะว่าเป็นบอกความหมาย1ข้อลักษณะของคำควบกล้ำ1ข้อใช่ไหมคะ
เนื้อหาของความหมายอะค่ะมันสามารถแยกออกมาได้ ไหมคะหรือว่า อืม
ขออนุญาตนะคะคือในส่วน ลักษณะของที่ในตัวชี้ขออภัยค่ะจุดประสงค์อะค่ะที่ เขียนรวบไว้ระหว่างบอกความหมายกับลักษณะของคำควบกล้ำอะค่ะในส่วนนี้ค่ะมันจะ มีผลกับการวัดและประเมินผลที่จะสะดวกทั้งคุณครูแล้วก็ผู้เรียนแล้วก็กระบวนการวัดอะค่ะก็เลยสามารถที่จะรวบไว้ในจุดประสงค์เดียวกันได้แล้วก็ลักษณะเนื้อหาเนี่ยในการสอนเด็กอะค่ะมันสามารถไปควบคู่กันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับของผมนะครับขออนุญาตสอบถามในที่ประชุมแห่งนี้ว่าการคำ ควบกล้ำการอ่านและเขียนคำควบกล้ำได้อย่างชัดเจนและถูกต้องชัดเจนและถูกต้องเนี่ยเราสามารถ มันแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็สามารถเป็นการถูกต้องเลยได้ไหมครับยังไงต้องชัดเจนด้วยอย่างนี้หรือไม่ครับ
ก็ถ้าจากวัตถุประสงค์นะคะที่เราระบุว่าอ่านชัดเจนและถูกต้องเนี่ยคือถูกต้องเนี่ยคืออ่านถูกนะคะชัดเจนเนี่ยคือนักเรียนเวลานักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนไม่ได้สะกดคำนะคะมีการอ่านแล้วก็ตอบคำได้เลยนะคะไม่ต้องแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งค่ะเราก็เลยแยกว่าจะต้องชัดเจนด้วยแล้วก็ถูกต้องตามหลักการอ่านด้วยค่ะ
ก็โอเคครับงั้นก็เราคงไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอส่วนของการวัดและประเมินผลก็เราก็จะได้เขียนให้สอดคล้องในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราตั้งไว้นะครับ ไปในมีท่านใดในประเด็นอื่นไหมครับ
ต่อไปนะคะก็คือสาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะการอ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำคำคล้องจองและข้อความที่ประกอบด้วยคำพื้นฐานคือคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่น้อยกว่า600คำรวมทั้งคำที่เรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นประกอบด้วยคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำอันนี้เราก็จะได้มาจาก สาระการเรียนรู้แกนกลางนะคะ ต่อไปสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ ความหมายความสามารถในการสื่อสารความสามารถในการคิดแล้วก็เป็นความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่ะก็จะอยู่ใน กระบวนการจัดการเรียนรู้ของเรานะคะทั้ง3ข้อเลยนะคะ ส่วนข้อ7นะคะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็จะมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ แต่นะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้นะคะโดยเราไงคะจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ Active Learning โดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นร่วมกับ BBL นะคะโดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่1นะคะขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ BBL 1 นักเรียนและครูกล่าวทักทายร่วมการสนทนาเตรียมความพร้อมก่อนเรียนโดยการขยับร่างกายบริหารสมองด้วยท่าทางต่างๆเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียนโดยเราก็จะมีบทเพลงนะคะแล้วก็ให้ครูกับนักเรียนเนี่ยร่วมร้องเพลงด้วยกันค่ะเป็นการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะ อันนี้มีกรรมการท่านมีคุณครูท่านไหนจะเสนอไหมคะ
ดูหัวนิดนึงนะครับคุณครูโมเดลเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ เลื่อนขึ้นนิดนึง เราใช้บันได6ขั้นร่วมกับ BBL นะครับคุณครู ดังนั้นพอคุณครูเขาไปเขียนคุณครูลองเลื่อนลงครับ มีใครจะเสนอแนะตรงนี้ไหมครับเชิญเลยครับ
ฝ่ายวิชาการขอเสริมครับในส่วนของสาระสำคัญนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับได้ระบุไว้ว่าเราจะใช้บันได6ขั้นนะครับแต่ทีนี้ขอถาม คณะที่ประชุมในที่นี้นะครับว่าเราควรที่จะใส่คำว่าร่วมกับ BBL ด้วยไหมครับ เดี๋ยวให้ model teacher นะครับเลื่อนขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ใช่ครับ เราควรใส่ด้วยไหมครับ ร่วมกับ BBL ใครเห็นด้วยยกมือนะครับ ยกมือได้นะครับ
ท่านสนว่าไงครับท่านสน
ขอคำแนะนำจากท่านสนด้วยนะครับ
เห็นด้วยค่ะ
ทีนี้เราเสริมนะครับผมขออนุญาตเสริมนะครับในส่วนที่เราแผนนี้เนาะเราจะใช้เอาไปใช้ในการพัฒนาเป็นแผนเดียวนะครับอาจจะต้องระบุตั้งแต่หัวแผนเลยไหมครับว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่เราใช้ เทคนิคบันได6ขั้นร่วมกับ BBL ตั้งแต่หัวข้างบนของแผนเลยอย่างนี้ครับจะได้ชัดเจนในตอนที่เราดูกระบวนการในการสอบนะครับตรงตั้งแต่แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นนะครับ ประมาณนี้ครับเราจะได้ มีบอกไว้ตั้งแต่ด้านบนหรืออาจจะไปวงเล็บส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นประมาณนี้ไหมครับท่านสนครับ
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ จะได้สอดคล้องนะคะกับการกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะไปปรับแก้แผนนะคะ ก็จะเอาบันได6ขั้นนะคะ เทคนิคบันได6ขั้นขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ขั้นของ BBL เนี่ย ต่อท้ายข้างหลังนะคะ เพื่อให้การเขียนแผนไม่สับสนนะคะ
ทีนี้ขั้นที่1ของบันได6ขั้นเป็นอันไหนครับ
ขั้นที่1ของบันได
ตัวนี้นะครับคิดให้สนุกอันเนี้ยเอาขึ้นมาเป็นหัวข้อนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น BBL แล้วก็ไปวงเล็บต่อท้ายว่าเป็นขั้นที่เท่าไหร่ของ BBL เช่นขั้นที่1ของ BBL อะไรแบบนี้นะครับในทุกประเด็นก็ในประเด็นนี้ก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดซ้ำกันนะครับเพื่อที่จะให้ ในคอมเมนต์ในประเด็นอื่นกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูไปปรับแผนตามที่ประชุม PLC เราให้ข้อเสนอแนะครับ
ครับผมก็จบนะครับในประเด็นของการสลับขั้น เราเอาบันได6ขั้นขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย วงเล็บ BBL ไว้หลังข้อนั้นเพื่อให้ คุณครูนะครับที่จะมาใช้แผนเราเข้าใจตรงกัน ว่าหลักของเราคือ BBL แล้วก็หลักของเราคือบันได6ขั้น แล้วก็ร่วมด้วยกับ BBL ดังนั้นในประเด็นนี้ในทุกข้อเดี๋ยวโมเดลเล่าไปได้เลย และเดี๋ยวโมเดลไปปรับนะครับ แล้วก็เอาแผนมาเข้าที่ประชุมให้ตอนท้ายก็ได้ หรืออีกทีหนึ่งหลังจากเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราดูประเด็นตรงอื่นต่อเลยนะครับ ในแต่ละขั้นจะได้ไม่เสียเวลาครับ เชิญครับ
ขั้นที่2นะคะนักเรียนอ่านบัตรคำจำนวน2บัตรคำค่ะพร้อมพิจารณาความแตกต่างระหว่างคำนะคะโดยขั้นนี้นะคะคุณครูก็จะมีบัตรคำให้นักเรียนเนี่ย2คำให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันพิจารณาว่า2คำที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรซึ่งมันจะสอดคล้องกับคำควบกล้ำที่คุณครูจะสอนนักเรียนต่อไปค่ะ
นะครับ จาก เรื่องสืบเนื่องเนาะที่เราคุยกันค้างไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เรียนท่านสุประสิทธิ์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มเราจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี แล้วก็ท่านสน.นะครับชำนาญการพิเศษของเรานะครับที่ช่วยดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านทั้งสองก็ได้แผนจากคุณครู model teacher ไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ปรับปรุงแล้ว วันนี้นะครับก็อยากให้คุณครูนะครับได้ดูนะครับความสามารถของคุณครูเรานะครับ ในการไปปรับแก้ในการทำงานเป็นทีมนะครับ ที่เราได้แผนสมบูรณ์นะครับ เพื่อจะนัด วันในการคุยกันว่าวันนี้ที่เราจะเจอจะปรับอีกไหมผู้เชี่ยวชาญอ่านมาแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว เราก็จะได้นำไปใช้กับเด็กในรุ่นต่อไป เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT เดี๋ยวเรียนเชิญคุณครูโมเดลเลยนะครับ
ก็ต่อสืบเนื่องจากรอบที่แล้วนะคะที่เราเคยพูดคุยเรื่องแผนนะคะ ก็รอบนี้เราก็จะเอาแผนที่เราพูดคุยรอบที่แล้วนะคะมาปรับนะคะจากคำแนะนำของ ทุกท่านนะคะ สิ่งที่เราปรับเนี่ยก็จะมี วัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็รอบที่แล้วที่เราคุยกันว่าเราควรจะเอาเทคนิคบันได6ขั้นขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วย BBL นะคะต่อท้ายนะคะคุณครูก็จะไปปรับนะคะได้ไปปรับแล้วนะคะว่าเราก็จะเอาเทคนิคบันได6ขั้นเนี่ยขึ้นเป็นหัวข้อหลักนะคะแล้วก็เอา BBL นะคะต่อท้ายขั้นตอนนะคะแต่ละขั้นตอนให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็มีการปรับคำพูดนะคะ เพื่อให้แผนของเราเนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไปปรับมานะคะเหมือนตัวอย่างที่ไปปรับในข้อที่1นะคะปกติแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยเราเอา BBL ขึ้นต้นนะคะตอนนี้เราก็ได้ปรับแล้วก็คือเอา BBL เนี่ยมาต่อท้ายนะคะหลังข้อนะคะหลังข้อแต่ละข้อนะคะ แล้วก็มีการ เหมือนที่คุณครูแนะนำไปนะคะรอบที่แล้วว่าคุณครูที่เป็นครูโมเดลเนี่ยควรใช้คำถามกระตุ้นนะคะเหมือนรอบที่แล้วเราบอกว่าเรามีคำบัตรคำให้คำว่ากลางกับกวางแต่ว่าเราไม่ได้มีการกระตุ้นนักเรียนด้วยคำถามนะคะเราก็เลยไปปรับกระตุ้นด้วยการใช้คำถามนะคะเช่นนักเรียนคิดว่าคำว่ากลางและกวางเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะแล้วก็ระบุแนวการตอบให้นักเรียนด้วยนะคะ เราก็มีการปรับนะคะเหมือนที่ท่านหัวหน้าวิชาการบอกว่าเวลาที่จะใช้คำพูดนะคะเช่นเกมคาฮูทเนี่ยมันเป็นคำนามเฉพาะนะคะก็ควรใช้ให้มันถูกต้องก็คือมีการใช้เครื่องหมายนะคะตกใจต่อหลังนะคะมีการปรับนะคะ คำนะคะให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เหมือนรอบที่แล้วเราคุยกันว่าเราไม่ได้ใส่ภาพนะคะรอบนี้เราก็ใส่ภาพนะคะเกมคาฮูทให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อนะคะก็ท่านสุรจิตแนะนำว่าเวลาที่เราระบุว่าเราใช้สื่อเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ควรระบุไปเลยว่าสื่อเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเราใช้สื่อเทคโนโลยีอะไรในรอบนี้เนี่ยคุณครูก็เลยระบุไปเลยนะคะว่าคุณครูเนี่ยใช้ Canva นะคะมาเป็น สื่อในการนำเสนอเนื้อหาให้กับนักเรียนนะคะ พร้อมกับคำแนะนำที่บอกว่าเวลาคุณครูแบ่งกลุ่มนะคะคุณครูแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ยคุณครูแบ่งกลุ่มยังไงนะคะก็มีการวงเล็บไปนะคะให้ทุกท่านเห็นชัดเจนว่าที่คุณครูแบ่งกลุ่มเนี่ยก็คือกลุ่มที่คุณครูแบ่งเนี่ยเป็นการค้าความสามารถของนักเรียนนะคะแล้วก็ใช้การอ่านซ้ำหลังจากที่รอบที่แล้วนะคะมีการแนะนำว่าเวลาที่เราใช้ว่าเราอ่านซ้ำเราต้องระบุเลยว่าเราใช้ซ้ำกี่ครั้งในรอบนี้ก็เลยระบุไปเลยค่ะว่าเราได้ซ้ำ 1-2 ครั้งนะคะสอดคล้องกับที่ท่านสน.แนะนำว่าเวลาที่เราสอนเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือเวลานะคะดังนั้นเนี่ยคุณครูคิดว่า 1-2 ครั้งเนี่ยก็คือเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะคะว่ามันไม่ควรจะใช้เวลามากเกินไปนะคะนักเรียนเนี่ยให้ความสนใจเนี่ยกับคำนะคะหรือการเรียนของเราเนี่ยน้อยนะคะดังนั้นเนี่ย1-2 ครั้งเนี่ยก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะที่จะเห็นภาพว่านักเรียนเนี่ยอ่านคล่องหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะที่คุณครูได้ไปปรับนะคะก็คือการใช้นะคะเราบอกว่าเราใช้การสุ่มเราใช้สุ่มคำจากเกม Wordwall เลยนะคะก็จะได้ไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะก็ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็มีการไปแก้ไขจำนวนคำนะคะที่ทุกท่านเนี่ยแนะนำว่าคำเนี่ยเวลาที่คุณครูเขียนแผนนะคะคุณครูก็ควรจะระบุคำไปเลยว่าคำที่คุณครูให้นักเรียนเขียนตามคำบอกเนี่ยมันควรจะเป็นทั้งหมดกี่คำนะคะคุณครูก็ได้ไปเขียนเพิ่มมาแล้วนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยคำที่เราจะใช้ในการเขียนแผนในการเขียนแผนในครั้งนี้เนี่ยที่ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกเราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยจำนวน5คำนะคะ แล้วเราก็ไประบุกันนะคะว่าการอ่านของนักเรียนที่นักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนอ่านออกเสียงนะคะหน้าชั้นเรียนนะคะเป็นการอ่านประโยคนะคะแล้วก็มีการแก้ไขสื่อนะคะว่าคุณครูเนี่ยใช้สื่ออะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสื่อที่เราใช้ก็คือสื่องานนำเสนอนะคะเกมคาฮูทนะคะบทวอบัตรคำวงล้อแล้วก็เกมตัวบิงโกนะคะที่เราได้ให้คำทุกท่านได้ให้คำแนะนำกับเราแล้วเราก็ไปปรับแก้มานะคะ ก็จะมีการปรับแก้เกณฑ์นะคะที่เราตั้งไว้นะคะมีการปรับแก้ตัวส่วนของ อันนี้ที่ท่านผู้อำนวยการแนะนำว่าเวลาก่อนจะใช้แผนเนี่ยก็ควรจะมีการตรวจรับรองแผนก่อนว่าแผนเนี่ยมันสอดคล้องหรือเปล่านะคะถ้าแผนไม่สอดคล้องนะคะสิ่งที่เราควรทำเราควรจะทำแบบไหนนะคะควรปรับปรุงหรือเพิ่มเติม ลักษณะอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่คุณครูได้แก้ไขมาแล้วนะคะ
อยากจะมันไม่อยากจะ
อันนี้ก็มีการไปแก้ไขตัวเลขนะคะให้เป็นตัวเลขไทยทั้งหมดนะคะหลังจากที่ ทุกท่านได้ให้คำแนะนำมานะคะคุณครูก็เอาไปปรับแก้ให้ ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนที่คุณครูได้ รับคำแนะนำจากทุกท่านนะคะแล้วก็นำไปปรับแก้เรียบร้อยแล้วนะคะมีท่านใดจะนำเสนอเพิ่มเติมไหมคะ
ครับดีครับชื่นชมท่านผู้อำนวยการท่านฝ่ายวิชาการนะครับรวมถึงหัวหน้ากลุ่มสาระด้วยนะครับที่ได้เอาแผนตัวที่เรา PLC กันไปแล้วนะครับกลับไปปรับปรุงพัฒนาครับทีนี้มีอีกนิดเดียวครับท่านคุณครูโบเด teacher ครับตัวที่เป็น Canva นะครับตัว Canva เนี่ยเราอาจจะมีการแนบรูปหรืออาจจะมีการแนบลิงก์หรือ QR code ที่จะสามารถเปิดเข้าไปดูได้ครับท่านทุกท่านครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามีการซักซ้อมล่วงหน้าหรือถ้าในกรณีที่คุณครูไม่สามารถทำการสอนได้หรือมีคุณครูไปสอนแทนเนี่ยอาจจะมีการใช้ได้ถูกต้องนะครับคือจะได้รู้ว่าเราใช้ตัวไหนในการสอนแล้วก็มีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ เป็นห่วงอีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้ปรึกษากับท่านสนด้วยแล้วก็ท่านคุณครูทุกท่านนะครับว่าอ่าน 1-2 ครั้งจนคล่องเนี่ย1-2 ครั้งเนี่ยเขาคล่องจริงไหมนะครับหรือเราอาจจะตัดคำว่าจนคล่องออกคืออ่านซ้ำแค่ 1-2 ครั้งก็พอแล้วแบบนี้นะครับเพราะกำลังมองว่าบางครั้งที่เราอ่าน 1-2 ครั้งเรายังอ่านอาจจะอ่านไม่คล่องแต่เราจำได้ว่ามันอ่านอย่างไรนะครับอันนี้เป็นประเด็นครับท่านสนมีอะไรไหมครับ
ค่ะก็เท่าที่ดูแผนการสอนนะคะ แผนการสอนก็ สมบูรณ์นะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่นักเรียนเป็นสำคัญ ก็ขอชื่นชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูท่านอื่นมีข้อเสนอแนะไหมครับสำหรับแผนของโมเดลเราคุณครู co-teacher ก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับก็มีการปรับอยู่แล้วกับหัวหน้าหมวดส่วนครูกลุ่มสาระอื่นแล้วก็ท่านรองมีอะไรเสนอแนะไหมครับ ถ้า หรือผู้เชี่ยวชาญมีใช่ไหมครับ
ก็เป็นไปตามแผนนิเทศไหมครับท่านหัวหน้าบุคคลครับ พอใจไหมครับตรงนี้หรือเพิ่มเติมตรงไหนครับท่านฝ่ายบุคคล
ครูไว้ครับหัวหน้าบุคคลพอใจไหมครับ
ดีแล้วค่ะ
นะครับก็ สำหรับ ทุกอย่างเนาะโรงเรียนเราถ้าจะผ่านโมเดลก็ตั้งใจนะครับ เราก็ถ้าไม่มีใคร ขัดว่าแผนนี้คือแผนที่เราจะนำไปใช้นะครับผมก็ขอมติเนาะที่ประชุมว่าเห็นด้วยเพื่อเก็บเป็นหลักฐานว่าทุกคนเห็นด้วยกับแผนนี้ถ้าวันข้างหน้าแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเห็นด้วยแล้วเราปรับแล้วนะครับก็จะนำไปใช้และเอาผลมารายงานนะครับ ถ้ามีใครเห็นด้วยกับแผนนี้ยกมือครับ ก็ถือว่าทุกท่านเห็นด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ศึกษานิเทศที่น่ารักกับโรงเรียนเรานะครับเชิญมาเมื่อไหร่ก็มานะครับขอบคุณนะครับคณะครู Model Teacher หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยนะครับคุณครูทุกท่านนะครับที่ ไม่มีในตัวโครงการแต่เราก็ร่วมกันพัฒนานะครับโรงเรียนของเราแล้วก็เด็กของเราขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในการประชุมครั้งต่อไปคุณครูโมเดลมีอะไรเสนอแนะไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ